23 พฤษภาคมนะคะเป็นช่วงที่ดาวพระเกตุโคจรย้ายเป็นดาวรายเดือนนะคะสำหรับชาวเมษดาวพระเกตุโคจรเข้าสู่ภพเรือนครอบครัวนะคะบ้านช่องที่อยู่อาศัยส่งผลอย่างไรในช่วงที่ดาวไปกระตุ้นนะคะผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้ก็คือผู้ที่ลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดช่วง 15 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม หรือคำนวณแบบไหนก็ได้แล้วเป็นราศีเมษก็รับฟังได้นะคะหากสนใจเรื่องของดวงดาวนะคะตามหลักการโหราศาสตร์ดวงแบบไทยๆนะคะฝากกดติดตามช่อง Hora59 สำหรับดาวพระเกตุนะคะเป็นดาวรายเดือนนะคะโคจรเข้าสู่ภพเรือนใดส่งผลให้ความเด่นชัดตามความหมายภพเรือนนะคะก็จะโดดเด่นขึ้นมาในช่วงนั้นสำหรับในวันที่ 23 พฤษภาคมถึง 19 กรกฎาคมนะคะ ดาวพระเกตุโคจรเข้าสู่ภพเรือนพันธุของชาวเมษนะเป็นความหมายเชิงบ้านช่องครัวเรือนที่อยู่อาศัยพี่ๆน้องๆนะก็เป็นภาพรวมเชิงครอบครัวนะคะดังนั้นในการกระตุ้นของดาวพระเกตุนะส่งผลในเรื่องแรกนะคะก็คือกระตุ้นเรื่องราวความหมายภพเรือนนะไปเกี่ยวข้องกับครอบครัวมากขึ้นนะคะช่วงนี้อาจจะมีการไปเกี่ยวข้องกับงานเชิงศาสนาได้นะไม่ว่าจะเป็น อยู่ๆญาติก็มีงานบุญงานบวชงานแต่งนะคะมีเหตุ ไปร่วมงานศาสนางานพิธีต่างๆได้นอกจากนี้นะคะก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับ บ้านช่องที่อยู่อาศัยนะคะบางท่านจะได้เข้าของมงคลศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านนะหรือเป็นช่วงเวลาที่ โชคดีของชาวเมษเกี่ยวข้องกับเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะหรือใครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ช่วงนี้มันก็อาจจะหมายถึงเลขบ้านเลขรถเลขห้องของคุณนะคะ ใครที่กำลังเกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องที่อยู่อาศัยก็มีแนวโน้มนะคะได้ที่อยู่อาศัยดีขึ้นนะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแต่เป็นไปในการแก้ไขปัญหาผ่านพ้นนะคะเป็นเรื่องราวใครกำลังซื้อบ้านซื้อรถทำเรื่องต่างๆก็มีแนวโน้มนะช่วงนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารการเงินวิ่งเต้นติดต่อก็มีโอกาสสำเร็จได้นะเนื่องจากช่วงนี้ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องโชคดีโชคเฮงก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองของชาวเมษพอดีนะคะเป็นช่วงที่ภารกิจชีวิตของชาวเมษนะคะมักสัมพันธ์กับเรื่องครอบครัวนะมีเรื่องเรียกใช้เรียกหาแก้ไขปัญหานะคะเปลี่ยนแปลงหรือจบวาระจบสัญญาบางอย่างก็มีเหตุให้ต้องจัดการจัดแจงเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวมากหน่อยนะคะสำหรับการกระตุ้นที่2นะคะดาวพระเกตุ ไปอยู่คู่กับดาวอังคารนะคะซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวเมษช่วงนี้นะคะเรื่องครัวเรือนนะบางทีมันเป็นเชิงกระตุ้นนะเรื่องของการมีปัญหาครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องพูดคุยทัศนคตินะเรียกว่าเป็นช่วงที่ต้องระวังเชิงอารมณ์นะเนื่องจากดาวไปกระตุ้นให้เกิดความมีโทสะได้ง่ายพูดคุยบางทีก็ทัศนคติไม่ตรงกันวิพากษ์วิจารณ์ทำให้เกิดการเคืองกันในบ้านในครัวเรือนได้นะคะเป็นความหมายอีกอย่างก็คือเป็นช่วงเสียเปรียบนะเนื่องจาก คนในบ้านมีภารกิจโยนมาให้เราทำนะไม่ทำหน้าที่ตนเองนะคะทำให้ชาวเมษเนี่ย เดือดร้อนแบกรับเรื่องราวบางอย่างซึ่งบางครั้งมันก็ไม่ได้รุนแรงก็คือการแบกรับภาระหน้าที่แทนคนอื่นนะคะหรือการ หยิบจับทำอะไรช่วงนี้เหนื่อยขึ้นกว่าเดิมนะเนื่องจากอยู่ในสภาวะแบกรับนะคะและมักถูก คนใกล้ตัวนะคะโยนภารกิจมาให้ทำให้ช่วงนี้นะคะทำงานเยอะขึ้นนะแต่อาจจะได้ผลกำไรเท่าเดิมนะคะหรือว่าเสียเงินเสียทองไปกับเรื่องของคนอื่นนะคะเป็นความหมายเจาะจงนะโดยเฉพาะเรื่องราวคนในครัวเรือนเครือญาติและคนใกล้ๆตัวนะคะ สำหรับต่อมานะคะเป็นโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินได้เช่นกันนะเนื่องจากช่วงนี้นะคะดาวอาทิตย์ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องโชคดีโชคเฮงเรื่องคนต่างวัยนะคะนำมาซึ่งเรื่องการเงินสำหรับชาวเมษได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็น คนต่างวัยนะคะเป็นแหล่งชักนำการเงินมาให้นะในทางการงานการค้าหรือผลประโยชน์นะคะเป็นช่วงที่โชคดีโชคเฮงทางการเงินเกิดขึ้นได้นะเช่นลงทุนรวดเร็วระยะสั้นนะคะเป็นจังหวะที่ราหูส่งผลในภพเรือนลาภะนะการงานของชาวเมษที่อดหลับอดนอนนะคะทำสวนทางสวนเวลาลาภผลจากทางไกลต่างประเทศช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นไปได้นะเนื่องจากดาวตรงจุดของลาภผลก็มีความเสถียรมั่นคงนะคะสำหรับเงินทองช่วงนี้ของชาวเมษนะคะจังหวะปุบปับฉับพลันได้เงินรวดเร็วก็มีด้วยนะคะเรื่องโชคที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ผลกำไรส่วนต่างก็มีช่องทางได้นะสำหรับใครที่ทำงานทางไกลนะคะเดินทางต่างชาติหรือว่าใครที่เดินทางบ่อยช่วงนี้ก็จะมีจังหวะหากินคล่องนะคะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงการเดินทางแบบด่วนๆเนื่องด้วยภารกิจครัวเรือนของชาวเมษก็มีได้เช่นกันนะคะนอกจากนี้จะเป็นดาวที่กระตุ้นเรื่องมรณะนะก็คือความหมายเดินทางอย่างที่บอกและรวมไปถึงข้าวของอยู่ดีๆเสียหายจำเป็นต้องใช้เงินนะคะซื้อข้าวของใหม่ๆหรือไปเกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมบำรุงรักษาต่างๆได้นะคะ ดวงดาวนะคะยังไปกระตุ้นเรื่องราวเชิงอารมณ์นะช่วงนี้จะโมโหง่ายนะคะหรือถูกกระตุ้นนิดเดียวก็รู้สึกว่า เป็นเรื่องดราม่ารุนแรงกับคนใกล้ตัวได้ง่ายโดยเฉพาะเรื่องทัศนคติคำพูดนะถือว่าเป็นช่วงที่ชาวเมษนะคะระมัดระวังเคืองกันนะด้วยเรื่องคำพูดที่บางครั้งมันพูดออกไปด้วยเรื่องอารมณ์นะคะ สำหรับดวงดาวนะคะที่ส่งผลอีกคู่หนึ่งนะช่วงนี้ก็คือดาวศุกร์กับดาวเสาร์นะคะเรียกว่าคู่ ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าวร้อนนิรันดร์นะไปอยู่ในภพเรือนวินาศของชาวเมษนะคะดังนั้นมันก็ส่งผลในช่วงถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะคะเรื่องเงินทองของชาวเมษช่วงนี้ระวังมีจุดรั่วไหลนะอย่างที่บอกไปรับภาระแทนคนอื่นนะคะหรือมีคนมาพึ่งพาอาศัยทำให้ชาวเมษจะมีรายจ่ายที่เป็นเชิงลับนะหรือบางอย่างที่ไม่อยากจ่ายก็มีอันต้องรับผิดชอบได้นะคะระมัดระวังเรื่องเงินทองข้าวของมีค่าสูญหายนะบางทีมาจากหลงลืมนะคะจะโอนเงินจะหยิบจ่ายใช้สอยระวังเงินตกหล่นนะหรือใครขายของนะช่วงนี้ระวังคิดต้นทุนกำไรผิดพลาดนะเนื่องจากเป็นความผันผวนเรื่องราวเชิงการเงินในภพเรือนวินาศนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องราวชีวิตประจำวันนะคะหรือเรื่องงานอยู่ไม่ค่อยเป็นสุขนะเนื่องจากมันจะมีปัญหาจุกจิกขลุกขลักปะปนอยู่เรื่อยๆนะโดยจะเป็นถึงประมาณสิ้นเดือนนะคะดังนั้นชาวเมษช่วงนี้นะคะเป็นช่วงการใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะบางทีก็เป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้เนื่องจากเป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกเกี่ยวกับประเทศนะทำให้ชาวเมษต้องปรับตัวบ่อยกับเรื่องการทำมาหากินได้นะคะ สำหรับดาวศุกร์นะคะเป็นเรื่องความรักของชาวเมษด้วยนะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีปัญหาสลับซับซ้อนเชิงอารมณ์นะคะเรื่องราวเก่าๆบางทีถูกขุดคุยขึ้นมานะหรือทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องเก่าๆเดิมๆซ้ำๆนะรวมไปถึงการคบหาเชิงลับเป็นความลับไม่เปิดเผยกับเรื่องการคบหาต้องระมัดระวังด้วยนะเนื่องจากมันเป็นความหมายที่บางทีเดือดร้อนนะจากเรื่องความลับนะคะการปิดบังเปิดเผยไม่หมดนะหรือเรื่องซ่อนเร้นต่างๆส่งผลกับชาวเมษนะคะ สำหรับในความหมายเชิงสุขภาพนะคะช่วงนี้อาหารการกินถือว่ามีปัญหาเพราะดาวศุกร์ของทุกราศีจะไปอยู่คู่กับดาวเสาร์นะคะดังนั้นชาวเมษอาจจะรับประทานอาหารใดๆนะช่วงนี้ระมัดระวังว่าไปเจอของไม่สะอาดนะคะปั่นป่วนมวลท้องอาหารเป็นพิษท้องไส้ไม่ค่อยดีนะคะรวมไปถึงเรื่องราวเชิงสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะที่ดาวพระเกตุไปกระตุ้นตัวตนของชาวเมษช่วงนี้จะมีลักษณะอารมณ์ผันผวนง่ายนะคะมีอะไรมากระตุ้นหน่อยก็ทำให้เรายั่วง่ายนะหรือการรับฟังความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆมันรับไม่ค่อยได้นะดังนั้นใครพูดอะไรมาหน่อยเราก็พร้อมจะสวนเรียกว่าเป็นช่วงที่จิตใจหวั่นไหวง่ายนะคะแล้วก็จะไปในทางขุ่นเคืองง่ายด้วยดังนั้นชาวเมษระมัดระวังเชิงอารมณ์นะคะสำหรับชาวเมษนะคะดาวพระเกตุก็จะมีทั้งกระตุ้นเรื่องดีนะโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองแบบแปลกๆนะคะเรื่องทางไกลนะเรื่องของลาภผลที่มีมาบ่อยขึ้นจากดาวราหูนะคะอย่างไรก็ตามเป็นช่วงเวลาที่เรื่องครัวเรือนมันก็จะมีปะปนไปด้วยเรื่องราวต่างๆนะที่ให้ไว้เตือนใจสำหรับชาวเมษนะคะฝากข่าวสารถึงพ่อแม่พี่น้องชาวเมษนะคะที่สนใจเรื่องการให้การบริจาคนะคะเป็นการสร้างบุญแบบได้ใช้ประโยชน์ในตัวไปรับฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะก็ขออวยพรให้ชาวเมษนะคะได้รับมุมดีๆของดาวพระเกตุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองบุญเก่าที่ทำไว้ย้อนมาหนุนนำชีวิตชาวเมษในช่วงนี้นะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวเชิงดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคจาก159 บาทเหลือเพียง120 บาทเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้ายปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชนเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิดอุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ @boon59 อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะแจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุด1ชุดก็ยินดีนะคะใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อให้กับกู้ภัยเลยก็ได้หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเองท่านใดสนใจนะคะแต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลัน